ขี่คอหนึ่งคนเร็วโอ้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 ดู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 ไปขี่คอพี่บอสพี่บอสรู้สึกยังไงบ้างคะเจอเด็กสองคนนี้
ไม่น่าจะใช่เด็กน่าจะเป็นลิงมากกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเจ๊น้องกาย
เออลืมตาหน่อยค่ะเกสฮะ
เออ
อ่าโอเคอยู่ไหนกันนะฮะวันนี้
ตอนนี้เรามาร้านของคนคนหนึ่งค่ะ
อ๋อเหรอแต่ว่าเราไม่ได้มาคนเดียวนะฮะ
ใช่แล้วค่ะนี่เล
เรามาใครฮะไหนคะไหนคะ
ยวันนี้ใครจำรถได้บ้าง
อันนี้เจ้าของรถคันนี้ค่ะ
เซ็นเซอร์ทะเบียนก่อนไหมคะ
อ่า ต้องเซ็นเซอร์ทะเบียนด้วย
เราบังให้ค่ะ เต็มจอเลยนะคะ
อ่ามารอดูนี่ใครมาใครมา
ใครใครถ่ายรถเรา เดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายเช็ดรถก่อน โอ๊ยตายแล
เอ้
ว
อ
คุณพ่อค่ะ คุณพ่อทำแบบนี้กับ Around the dale ไม่ได้
โอ้เช็ดจริง สวัสดีครับสวัสดีครับ
เช็ดยิ่งด่าง
ยิ่งเช็ดยิ่งด่างนะ
เออ
อุ้ยตายแล้วดำปีเลย
คะ
เอามาเร็วพิตตี้ อ่าเช็ดรถพิต
เช็ด
เอาจริงป่ะ
ตี้
เจ็ดงง
อ่าพิตตี้เช็ดรถ
เช็ดรถ เอ้ยนู่นไปเช็ดรถแล้ว
เช็ดหน้าก่อน
เอาเช็ดเอาเกสไปเช็ดรถเรา
โอ๊ย
อะไรกันเนี่ยเอา
เอาเก็ตตบมุกแบบนี้เลยเหรอ
อ่าสวัสดีมาไดด้วยนะครับพวกเรา Around the dale อ่ะ เรา น้องเดียวไปไหน
รถเราดำจริง
เอารถเราดำจริงเอานี่ก็บ้าเนาะเอาไปเช็ดจริงๆเออ อ่าน่ะเอาเช็ดจริงเอานี่เรามาทำคลิปทำความสะอาดรถกันเหรอฮะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี่แหละ เราใช้แรงงานเด็ก เช็ดรถให้เอี่ยมเลยค่ะ
รสอะไรนะครีมโซดา
อ่า
แล้วก็รสโคลา
เอามาขายเหรอฮะ
อ๋อ
เอามากิน
อ๋อนี่ว่าเอาขาย
มาเร็วน้องเดว
น้องเดียวไปไหนฮะเอ้า ทำไมรถชุดนักเรียนมันอย่างนี้แบบฮะ
เปลี่ยนแล้ว
ฮะฮะชุดนักเรียนเท่จังเลยฮะ
ไม่ได้
ไม่ใช่เหรอ
โอ้หายใจ
ซานต้าเพิ่งตื่น
ขอใจ ความเหนื่อยนาย
อันนี้อันนี้อันนี้รู้จักไหมคะ อันนี้รู้จัก
ไม่รู้จัก
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้จักสวัสดีครับแนะนำตัวนะ
สวัสดีค่ะ พี่เลี้ยงน้องเดลค่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้โห นี่ก็จะยึดตำแหน่งนี้ให้ได้เลย
วิวจาก Channel Point of View ค่ะ
อ๋ออย่าลืมไป subscribe กันด้วยนะ
แล้วก็เล่านิทานต่างๆ ที่ทำลายความฝันวัยเด็กของใครหลายคนนะคะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ช่องเด็กใช่ไหมสรุปดีหรือไม่ดีคะ
เอ๊ะมันฟังดูดี ยังไงนะฮะ
ตัวอะไรเกาะหน้า
แม่แอนมีดราม่าอีกแล้วเหรอฮะอะไรฮะ
เมื่อกี้ตัวอะไรบินบินมาแล้วมาตึกหน้าทีหนึ่ง
แม่แอนเป็นไรฮะทำไมต้องใส่
ป่วยค่ะเป็นหวัดไอหนักมากเออแล้ววันนี้เจอเด็กๆเยอะก็เลยกลัวเดี๋ยว
อ๋อ อ๋อใส่หน้ากากเลยนะ
การกัดเห่าคน
เฮ้ยนี่มันสวยทะลุหน้ากากมาเลยนะความสวยค่ะ
ขนตา
อ่าติ๊ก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 
เอ้ยมึงไปต่อขนตาที่ร้านทิงเกิลมาค่ะ
อ๋อ <laughs> อ่าโอเค
เราจะยึดบอลลูนี่ให้เป็นของเรา
ไปลูก
อ่าตอนนี้เราอยู่หน้าร้านอะไรครับหมามาฮะ
บอลลูนนี่ค่ะ
อ่าร้าน Balloonie ฮะนี่ฮะโอ้ร้านร้าน Balloonie อ่ะ Art of
อยากทิ้งขยะ
Imagination ค่ะอ่าอ๋อนี่ค่ะใครเคยเคยดูคลิปของพี่ต่อเม้นบอกเลยนะฮะ
อยากทิ้งขยะ อยากทิ้งนี้
พี่ต่อ
พี่ต่อบอลลูนเดอร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนึกว่าไฟไหม้
อุ้ยพี่ต่อไม่เจอนานนะพี่ต่อต้องมาลงนะเนี่ยพี่ต่อส่งมาเหรอ
เออ ทำลูกโป่งมาเยอะแยะเลย
อะไร
วุ่นวายดีฮะตอนนี้
ไม่ต้องถอดรองเท้าหรอ
ต้องถอดด้วยเหรอ
เราที่แล้วห้องเดียวถอดนะ
เฮ้ยต้องถอดพี่
เอาเหรอ
เฮ้ยเป็นคนยังไงอย่าเข้าบ้านเขาแล้วไปถอดรองเท้าเป็นนิสัยไม่ดี
ไม่ใช่
ถอดก็ที่เราที่แล้วเดิน
ตอนนี้นะคะ
อ๋อถอด
ลุยกัน
ความวุ่นความวุ่นวายบังเกิด
ก็ได้ ถอดก็ได้
ได้แนะนำตัวนี่ช่องอะไรครูมาดาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เฮ้ยอย่าแกล้งลูกเขาสินี่เจอหน้าปุ๊บก็
อันนี้ก็ G E L I
แกล้งลูกเขาเลย เร็วคุย
แล้วเมื่อไหร่มันจะมี
ไม่ใช่กล้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถังขยะให้หนูทิ้ง
บวก
อ้วก
แค่ไม่เคย
อ้าวแม่ไม่เคยดูคลิปเลยตายแล้ว
เขาเพิ่งทำวันนี้เลย
โอ้
ยังไม่มีใครเห็นเลยอันนี้คือชุดใหม่เลย
ดูนี่เป็นอะไรเนี่ยโห อ๋อนี่เป็นเสื้อเหรอ
ใช่ครับเป็นชุดให้คนใส่เข้าไปได้
อ๋อ นี่นี่นี่ดูดูแม่ฝนโอ้โห
พี่ต่ออ่ะ
พี่ต่อไม่รู้เรายึด
อ่าของจริงๆเราก็มีชุดนะเราไปเปลี่ยนชุดบ้างไหมเกส
โอ้ย
ไปเดี๋ยวหนูไปเป็นต้นคริสต์มาสก่อน
ฮะ โอเค เกกายกายจะไปเปลี่ยนชุดซานต้าเปล่า
ไม่
ฮะ ไม่เหรอครับทำไมอ่ะ
น้องไหนอ่ะ
เอ้า ไปแล้วคนนี้ก็มาเหมือนกันเนี่ยดิ ซานต้าค่ะ ซานต้ากายเอาแล้วนี่ทำไมไม่เปลี่ยนชุด
ว่าฉันจะเปลี่ยนตรงไหนล่ะคะในรถนะคะ
เอาก็เปลี่ยนในรถไง
บ้า
เปลี่ยนในนั้นไง
นี่น้องน้อง น้องเกดน้องเกดชุดอะไรฮะน้องเกดหืม
นี่
ชุดนี้อ๋อชุดต้นไม้นี่เขาเปิดเปิดรายการ
ขนาดเรานะ
อ้าววันนี้พวกเรานะคะ
กันนะ
มา
ตอนนี้นะคะก็มีทั้งช่องพวกเรานะคะ
พวกเรามาปา
คือ Two Madame ที วี แล้วก็มีน้องวิว Point of View มีแม่ฝน Around the dale แล้วก็คนนั้นชื่ออะไรนะ
บอส บอส กีรติ
โอเคบอสกีรติเรายังจำไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆตามมาอีกสอง เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนนี้ก็
เดี๋ยวแตกนะเดี๋ยวแตกนะ
ไปเล่นของขวัญดีกว่า
จัดการพี่บอสใหญ่เลยค่ะ
รู้สึกเหมือนโดนทำร้าย
วันนี้มีความวุ่นวาย ความวุ่นวายมาก เกตพอแล้วเกต
อธิบายหน่อย
<laughs>
นี่เด้อ อยากลองปะ
น้องกายระวังระวังระวัง
เข้าใจยัง
หยุดก่อน
เข้าใจยัง
กายหยุด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะ
หนูไม่กลัวแตกหนูไม่
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวของเขาแจกเขาอุตส่าห์ทำมาอ่ะ
ไม่กลัวแตก
วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านอย่างที่บอกเราอยู่ทางกันที่
มันลุกนอน
ร้าน Balloonie ทีวีนะคะ
บอลลูนี่ค่ะ
นี่เป็นร้านของพี่ต่อ
มันเป็นของขวัญ
Balloonie ทีวีนะคะ
อ่าพี่เป็นต่อค่ะอ่ะ
อันนี้เป็น เป็นดัดลูกโป่งเป็นรูปของขวัญค่ะเห็นปะ
ของขวัญเหรอคะ โอ้เท่จังเลยค่ะ
เออเท่มากเลยพี่
เออ
พี่ต่อเป็นพี่เป็นต่อนะคะเขาสามารถแบบว่าเสกเนรมิตลูกโป่งได้อย่างแบบว่าตามใจฝันเลยค่ะใครอยากได้อะไรนะเข้ามาคุยกับพี่เขาได้เลย
เออ อ๋อ
แต่ตอนนี้เรายังไม่เจอพี่เขาเลย
อ๋อโอเค นี่ดูดิดูลูกเราที่ไปแกล้งพี่บอสเขาอะ
นี่รู้จักกันดีแล้วเหรอ
เออ
ไม่
นี่อย่าดิ
ชื่ออะไรจำได้หรือ
นี่อย่าอย่าตีเบาๆ <laughs> เอาไม่ใช่พูดผิด ไม่ใช่อย่าอย่าตีอย่าตี
ครอบครัวโหดนี่นะ
นี่แหละ คนดีๆก็จะไม่โดนอะไร
ไม่ได้เจอทูบดามานานนะคะ ต้องบอกว่าเด็กๆทวีคูณความแสบขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งแล้วอย่านะเราสู้นะ
เอ้ยเอ้ยเบาๆเบาๆ เอาเอาเอาอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
พี่แอนสวยไปคนเดียวเลยค่ะวันนี้ โอ๊ยอยากกินเหล้าอุ้ยอุ้ย น้องกายหายไป น้องกายหาย
หายกายหายไปไหน
อยากใส่
ฮะ
กายฮัลโหล
เดี๋ยวนี้ใส่ใส่
ได้เดี๋ยว
อันนี้คืออะไรอ่ะอันเนี้ย
อันนี้ชุด
ชุด
อ๋อเหรอ
ซานตาคลอส
ซานตาคลอส
โอ้ยเอ้ยเอาจะแตกนะลูก ตอนนี้พี่วิวเข้าไปแล้วนะ เนื้อมีกองเชียร์ให้มันแตก
เราจะลุกได้ไหมคะ
เข้าได้ยัง
มาช่วย
เข้าได้ยัง
ตายละตายละ
ไม่เข้าได้ยังเข้าสุดยัง
โอ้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 
ไหวไหมมันงอขาไม่ได้ไงประเด็น
บอสทำไมบอสไม่ยก
ไม่รู้จะช่วยอะไรอ่ะ
ต้องมีคนยันขา
อ่า
อ่ะ
อ่าอ่าอ่าสองแขนสองแขนสองแขน
ได้ป่ะได้ป่ะ ใส่แขน
อ่านี่
เอ๊ะ
เอาเด็กๆก็มั่วไปเอา
อ่ะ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 
แล้วไงต่อ
นี่นี่นี่
แล้วมาดูเป็นชุดยังไงเนี่ย
อ่า
อ่ะโอเคชุดซันต้าอ่ะเย้
อุ้ยวิวทำหมดเขาลูด
ไม่ใช่มันเป็น
อ่ะไหนลองเดินลองเดินลองเดิน
โอ้
ของขวัญน้องเกียว
อ่ามอบของขวัญอีกอ่ะ เอาโยนเลยอ่ะลูกให้ดีๆดิลูกเอา
อุ้ยได้ของขวัญอีกแล้วขอบคุณครับกอดกันกอดกัน
ลงแขนลงแขน
โอเค
ขอบคุณครับกอด
เออ
อ่า
กันกอดกันกอดพี่กายก่อน
เด็ก เอาเอา
กอดเลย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 
ต้องมามันๆนะ
สนใจละ
ตอนนี้สถานการณ์เยอะแยะไปหมดไม่รู้จะถ่ายอะไรดี เป็นไงฮะของขวัญ
แกะทันที
เรียบร้อยเลยฮะอ่าแกะเลยแกะเลย
ไม่ไม่มีนะไม่ไปบอกเขาว่าข้างในมีอะไร
ฮะ อ้าวไม่บอกเออ
บอกสิเขาลุ้นเอง
อ่ารุ่นเองรุ่นเองอ่ะ
นะน่ะ
โอ้
ข้างในมีงูอยู่นะ
ดูหน้าเสียเลย
ดูป่ะลูก
ตัวนี้มีชื่อว่า
ไม่มี
อ่ะ
ไอ้ เอ้
เมื่อวานซื้องูมา
ย
เอาให้เขาแกะเองลูกให้ให้น้องเดวแกะลูกอ่ะ
ให้เดวแกะเองกายให้เดวแกะ
เมื่อวานซื้องูปลอมมา อยู่บนรถ
เจ๊ จับเกรดขัง
เลยแล้วก็รีบไปกินกู
นี่อ่าเป็นอะไรอันนี้มันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ เคยมีอย่างนี้ไม่ใช่ว่าซื้อแล้วมีมีมีด้วยกันนะ
ยังไม่เคยมี
เคยมีไหมครับน้องเดล
ไม่เคย
ฮะ
มีอ่ะแกะให้ไหมแกะให้ไหม
เอาแกะเองได้อ่ะมาลุยเลย
โอ้แกะ
โอ้
อ่ะ
โอ้โห สรุปจะแกะวันนี้หรือพรุ่งนี้กันแน่ ว้ายว้าย
โอ้โอ้ อ่าเป็นไงได้ยังครับ
ได้ไหมนี่มามาแกะให้
อ่ะยังไม่ได้ครับ
นี่เป็นรถเปลี่ยนสีได้นะคะ
เออเราเปลี่ยนสีได้นะ
เดี๋ยว
แค่แบบมีอะไรรอบๆ
ลอง ไปเอาแช่น้ำไปเลย
ถ้าแช่น้ำแล้วมันจะเปลี่ยนสีเหรอคะ
ใช่มั้งไม่รู้เห็นเห็นไอ้นี่มาน่าจะเปลี่ยนสีได้นะ
ไปน้องเดียวเอาไปแช่น้ำข้างหลังนู่นไงไป
มันต้องน้ำร้อนน้ำเย็นเปล่าไม่รู้นะฝน
มันต้องน้ำ
น้ำอะไร
ต้องน้ำอุ่น
อ๋อต้องน้ำอุ่นเหรอที่นี่มีน้ำอุ่นไหม
นี่จะเปลี่ยนนี่เปลี่ยนเป็นอย่างนี้จาก
หนูเคยมีแล้ว
อ่าอ่า
สีอย่างนี้เป็นอ่ะ
อ๋อ อย่างเงี้ยฮะต้องโดนน้ำอะไรอ๋อถ้า
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะเดี๋ยว
ถ้าถ้าเป็นร้อนจะเป็นสีขาว
โอ
ถ้าเป็นถ้ามันน้ำเย็นจะเป็นสีน้ำเงินแล้วเราอยากได้สีอะไร
้ อ้าว
สีน้ำเงิน
ฮะ
รถเป็นสีอะไรไม่เดิมเป็นสีเนี้ยถ้าถ้าโดนน้ำเย็นจะเป็น
ไปไหนเดี๋ยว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 ลองเอาไปโดนน้ำเย็นก่อนข้างหลังม่านนะลูกไปเดินไป
อ่าไปลองไปลองดู
ไปล้างก๊อกไปอินตาม
อ่าตามอ่ะ อ่าไปเลยค่ะล้างมืออ่ะ อ่าตอนนี้จะ ล้างแล้วค่ะ เป็นไงฮะ เป็นไงอ่ะเปลี่ยนสีจริงเปล่าอ่า เป็นไงสีเปลี่ยนไหมฮะ
เฮ้ยไปเปลี่ยน
ฮะ
ไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนเหรอจริงเหรอ
มันเป็นสีน้ำเงินน่ะ
อ๋อ อ๋อจริงด้วยจริงด้วยอ่าอ่าอ่าไม่โดนหลอกแล้วนะ โดนหลอกไหม ไหนเปลี่ยนไหมฮะ เกิดอะไรขึ้นทางนู้น อ่าทางนู้นนะเกิดอะไรขึ้น
สรุปลูกโป่งเขาแตก
<laughs> มันเป็นคลิปที่วุ่นวายมากนะฮะมาดามแอนนะฮะ
หัวฟูหมดแล้วกันเนี่ย
เออไม่รู้จะถ่ายอันไหนดีต้องมีหลายๆกล้องหน่อยโอ้ย โอ้ยวุ่นวายไปหมด
เมื่อไหร่เจ้าของบ้านจะมา
นั่นสิ
เดี๋ยวมาเจอแล้วเราหนีกลับเลยได้ไหมคะ
<laughs> ไล่ออกจากบ้านกลับให้หมดเลยบอกวุ่นวาย เปลี่ยนไหมสรุปเปลี่ยนไหมครับ
ไม่ได้เปลี่ยนเหมือนลายขึ้นป่ะตอนแรกไม่มีลาย
อ๋ออุ้ยเอ้า
ใช่ไหมตอนแรกไม่มีลายป่ะกาย
อ๋อ
ตอนแรกมี
อ้าว
เอ้ายังไงกันแน่งง
มีลายเป็น
อ่ะอ่ะตกลงว่ามันเปลี่ยนแล้วกันอ่ะ
เดียวตอน
อ่า
อุ๊ยแฟนคลับแฟนคลับอยู่ข้างนอกมา
แรกมีลายสีแดง
เหรอ
ส่องอยู่แฟนคลับส่องอยู่ข้างนอกเนี่ย
อะไร แฟนคลับใคร เอ้าใครอ่ะแฟนคลับใครอ่ะ
แฟนคลับ
อ๋อแฟนคลับ
รู้จักใครคะ
โอ้ ฮัลโหลเดวหนึ่งคะแนน คนนี้คนนี้รู้จักไหมคะโอ้
อ๋อ
อ้าวทูมาดามหนึ่งคะแนนเอาออกไปออกไป
ตีตื้นเหมือนกัน
เอาล่ะรู้จักคนนี้ไหมฮะรู้จักไหมฮะ
คนนี้คนนี้
รู้จักไหมฮะ
ไม่รู้ว้าว
อันนี้เขียนว่า
คนนี้คนนี้
T
เสียใจเสียใจ
คนนี้ คนนี้ไม่รู้จักหนักเลย คนนี้ใครคะ มาเลย
แล้วเขินแล้ว
อันนี้ก็ T I I
อ่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ เออจุ๊บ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 
มันมาจอดตั้งนานแล้วอะ
ใช่เขามาจอดเห็นเขาเล็งตั้งนานแล้ว
เขาจอดว่าไอไอห้องนี้มาบ้าอะไรกันอยู่
พี่อินใส่หน่อยแล้วพี่อินอยากเห็นผู้ชายใส่
ผู้ชายใส่เหรอ
หนูใส่เองหนูใส่เองหนูใส่เอง
ใช่ ต้องมัดต้อง
อ่าลองเข้าไป
ยายจะใส่
อ่าเข้าไปเข้าไป
เรายังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ใส่ไม่ได้
ยายจะสอน
อ่าน้อง
ลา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 
น้องกายน้องกายเข้าไปแล้ว เข้าผิดทางเปล่าเปล่า
ได้
นี่เข้าไปนอนเหรอเนี่ย ฮะ
คน
กาย
โอ้ย
ถ่ายรูปกัน
กาย อ้าว
พี่บอสกำลังเล่นพี่บอสกำลังเล่นกล้าม
พี่บอส ยังไงคะ
คือจริงๆเมื่อกี้อยู่ดีน้องเขาก็ปีนขึ้นมาเฉยเลย
อ๋อเขา
เขานึกว่าผมเป็นต้นไม้
ต้นไม้สนุกกว่า
ต้นไม้สนุกกว่าเหรอทำไมอ่ะ ต้นไม้ไม่ขยับใช่ไหม
มือไม่สั่นแบบนี้ด้วย
มือไม่สั่นก็น้องมันหนัก
ต้นไม้แดง
มีแต่ความวุ่นวายเนาะ ดูน้องเดล น้องเดลเรียบร้อยกว่า
โอ้โหสวยแล้วเอายังไงดีเนี่ย
นี่นะคะ ชอบโฆษณาตัวเองแข็งแรง ชอบบอกว่าออกกำลังกายเยอะแข็งแรง
ไม่สามารถเดินได้
อ๋อ
อุ้มหลานสองคนได้พร้อมกัน
อ่า ไม่สามารถเดินได้
Uncle บอส
อันเขาบอกอุ้มหลานสองคนได้พร้อม
ไม่สามารถเดินได้อ่า
อังเคิลบอสอ่ะน้องเดวขึ้นไปคนเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไง
ขี่คอขี่คออีกคนหนึ่ง
เอามาเดี๋ยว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 อุ้มดีลงก่อนลงก่อนลงก่อนหน่อยอุ้มดีดีอุ้มได้อุ้มได้อุ้มดี
ขี่คออีกคนหนึ่ง อ่ะขี่คอหนึ่งคนเร็ว
อ๋อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ่ะกอดกอดดีๆกอดดีๆ
น้องเดวขึ้นไปด้วยเร็ว
กอดดีๆกอดดีๆ
เอาเดียวขึ้นเลย เอาลงไปแล้วหนึ่งคน
เอาเอานี่คนนี้เขาจะทำท่าอะไรของเขาอ่ะ เขาจะทำท่าอะไรเขาจะทำท่าอะไร
ทำท่าอะไรครับกาย
ไม่เขาเป็นถุงของขวัญไงให้ซานตาคลอสไป
อ๋อ
อ๋อ
ถุงของขวัญ
อ่า
ไม่ไม่ไม่อันเนี้ยเขาขี่กวางอยู่
มีความวุ่นวายมาก
เป็นกวางเรนเดียร์
เอาส่งของขวัญเอาของขวัญ
เอาเอาของขวัญไปส่ง
อ่ะมีสีแดงไหมคะจมูกแดงหน่อย
เอาถือของขวัญนะ
เอาเซนต้าถือของขวัญเร็ว
เอาไปส่งพนักงานเซเว่นเอาไปเซเว่น
ไม่ไหวเหรอ
เซเว่นที่ไหน
ดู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 ไปขี่คอพี่บอส พี่บอสรู้สึกยังไงบ้างคะเจอเด็กสองคนนี้
ไม่น่าจะใช่เด็กน่าจะเป็นลิงมากกว่า
ลิงลิงลิง เอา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 
เอาโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เอา นี่แปลงร่างเป็นลิงนะนะ
เอาคนนั้นเลย
โดนแล้วปลาไดโดนแล้ว
นั่นไงนั่นไง
เร็วงง
นี่เรามาทำอะไรกันครับมาขี่คอกันเหรอคะ
ไม่ได้ทำอะไรเร็วงงไปเลย
สนุกตรงไหนเนี่ยแกล้งคนอื่นฮะ
นี่คืออะไรเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ยนี่ลิงอีกตัวนึงใช่ไหมเนี่ย โอ้โหบ้านนี้มีแต่ลิงจริงๆด้วย
โอ้โห
สวัสดี
หนาว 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 หนาว
ไม่อะ
ไม่ใช่
ไปเกลียดไง
หนาว
อ่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจ้าบ้านของเราเรียบร้อยแล้วนะคะพี่
อ่าพี่เป็นต่อค่ะ
สวัสดีครับพี่ต่อครับ Balloonie ทีวี
เออ โอเคอ่ะให้ขายของหนึ่งนาทีฮะ
ครับผม ได้ครับก็เป็นร้านลูกโป่งครับมีลูกโป่งเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นวันเกิดรับปริญญานะครับเป็นลูกโป่งสร้าง
อ่าวันตายไม่เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
<laughs> ไม่มีไม่มีอ่าแล้วไงฮะ
ได้ครับก็
แล้วก็เป็นช่องอ่านข่าวใช่ไหมครับแล้วก็สามารถมีรายการสงสัยสนุกสนุกใช่ไหมพี่
ได้แล้วครับ ได้ครับ
ทำไมถึงชอบขายกันอย่างนี้คะอย่าลืมไปฟังวรรณคดีที่ช่อง
ได้ครับ
Point of View นะ
โอ้ขายกันใหญ่
ไม่มีใครแก้ให้เลยว่าช่องบอส กีรติ
ดีมาก
อ่าอ่าขายอีก
แต่ครอบครัวสนุกสนานนะคะ Around the dale นะคะตอนนี้มากมากเลยนะคะ
เฮ้ย
อ่าตอนนี้นะคะ
อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเรา
กลับเข้าสู่รายการหลัก
จะได้ขายไหมครับอ่า
ได้
กลับเข้าสู่รายการหลัก
ได้ได้ขาย ก็ก็
อ่ายังไงต่อครับ
ก็มีลูกโป่งครับ Delivery จะส่งได้แล้วก็ลูกโป่งปลอดภัยครับไม่เป็นอะไรต่อเด็กครับไม่ติดไฟครับ
อ๋อ อ๋อโอเคแล้วมาอุดหนุนกันได้นะครับร้าน
ใช่ค่ะ
บอลลูนเจ้าหนี้อ่ะ
บอลลูนจะเอ้ยไม่ใช่ค่ะบอลลูนนั่นค่ะ
อ๋อ
อ่าแล้วตอนนี้นะคะเดี๋ยวกิจกรรมหลักต่อไปเนี่ยเราก็จะมา
โอเค ทำอะไรฮะ
ใช่
ปาร์ตี้กินกันแล้วเดี๋ยวอาจจะมีเล่นเกมกัน
ปาร์ตี้เหรอ่ะ
อ่ะมาม่า
นิดๆหน่อย
อ๋อโอเคเอา
กินเลย
ได้เลย
ๆหน้ามามาเป็น
<laughs> นี่นี่นี่บรรยากาศเป็นอย่างนี้
เนี่ยสนุกสนาน
เรามากินอันนี้กันเถอะ
งั้นเราลองกินได้ไหม
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย